สวัสดีค่ะ วันนี้เราทีมงาน เรียลลี่คลีนเนอร์ เซอร์วิสเซลล์ จะพาทุกท่านมารับชมการฟื้นฟูพื้นผิวกระเบื้องเคนไซจากปัญหาน้ำยาเคลือบพื้นผิวกระเบื้องเคนไซเกิดการหลุดร่อนลอกหลังใช้งาน ที่เห็นเป็นคราบขาวๆจนไม่เห็นความสวยของพื้นผิวกระเบื้องเคนไซเดิม มาค่ะ มาดูวิธีการฟื้นฟูพื้นผิวกระเบื้องเคนไซกัน เราเริ่มจากการใช้น้ำยาขจัดคราบแว็กซ์เรียลลี่คลีนเนอร์ขจัดคราบน้ำยาเคลือบเหล่านั้นออกให้หมด ใช้น้ำยาขจัดคราบแว็กซ์เรียลลี่คลีนเนอร์ไปละลายน้ำยาเคลือบเหล่านั้น เมื่อน้ำยาเคลือบเหล่านั้นละลาย จะต้องใช้ผ้าซับหรือเช็ดน้ำยาเคลือบเหล่านั้นออก ไม่ปล่อยให้น้ำยาแห้งคาพื้นผิว และใช้น้ำยาขจัดคราบมันเรียลลี่คลีนเนอร์ทำความสะอาดขจัดคราบน้ำยาเคลือบที่ตกค้างบนพื้นผิวกระเบื้องเคนไซหลังใช้น้ำยาขจัดคราบแว็กซ์เรียลลี่คลีนเนอร์ขจัดคราบน้ำยาเคลือบเหล่านั้นออกแล้ว สุดท้ายจะใช้น้ำยาขจัดคราบปูนเรียลลี่คลีนเนอร์ทำความสะอาดขจัดคราบปูนซีเมนต์ขจัดคราบยาแนวที่ยังเกาะติดบนพื้นผิวกระเบื้องเคนไซออกให้หมด เพียงเท่านี้ก็จะได้พื้นผิวกระเบื้องเคนไซกลับมาสวยดังเดิม